ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผยทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณคอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
ใต้แสงแดดยามสายที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง เฮ้อกินบะหมี่ซองมาตั้งหลายวันวันนี้ขอกินข้าวแกงบ้างปักษาพูด ปักษากำลังจะตักข้าวเข้าปากแต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ว่าไงเจ๊มีอะไรให้ช่วยหรือปักษาถาม นายว่างไหมมีคดีน่าสนใจที่ห้องสมุดเก่าแก่แห่งหนึ่งราตรีพูด ห้องสมุดหรือปักษาทวนคำใช่เป็นห้องสมุดที่ฉันเพิ่งค้นพบมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับคนที่มายืมหนังสือราตรีตอบ งานนี้ได้เงินเท่าไหร่เจ๊ปักษาถาม ไม่มีค่าจ้างหรอกแต่ฉันจะเลี้ยงข้าวนายแทนราตรีตอบ โอเคแค่เลี้ยงข้าวก็คุ้มแล้วปักษาหัวเราะ ที่ห้องสมุดเก่า โหที่นี่เก่าจริงๆด้วยปักษาพูด ใช่ฉันเจอที่นี่โดยบังเอิญตอนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับตำนานเก่าๆราตรีตอบ แล้วมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือปักษาถาม คนที่มายืมหนังสือเล่มนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุประหลาดประหลาด ราตรีชี้ไปที่หนังสือเล่มหนึ่ง เดี๋ยวนะข้ารู้สึกหนาวๆปักษาพูด นั่นสินะฉันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันราตรีตอบ โอ๊ยเจ๊ราตรีปักษาตะโกน ราตรีทรุดลงกับพื้นร่างของเธอเริ่มสั่น ฉันฉันต้องปกป้องหนังสือเสียงของราตรีเปลี่ยนไป ปักษารีบคว้ามือราตรีภาพความทรงจำของวิญญาณปรากฏขึ้น ข้าเห็นแล้วมีคนขโมยหนังสือโบราณไปปักษาพูด ใช่หนังสือที่มีค่ามากราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ พวกเราจะช่วยตามหาให้แต่เจ๊ต้องเลิกทำร้ายคนที่มายืมหนังสือนะปักษาบอก ขอบคุณแต่ระวังด้วยมีบางอย่างที่อันตรายมากในห้องสมุดแห่งนี้วิญญาณเตือน ราตรีค่อยๆฟื้นขึ้นมา เป็นไงบ้างเจ๊ปักษาถามด้วยความเป็นห่วง ฉันเห็นภาพบางอย่างเหมือนห้องลับใต้ห้องสมุดนี้ ราตรีตอบ งั้นไปหากันเลยปักษาชวน ทั้งสองเดินลึกเข้าไปในห้องสมุดจนพบประตูเก่าๆบานหนึ่ง เดี๋ยวนะข้าเคยเห็นที่นี่มาก่อน ปักษาพูดพลางจับศีรษะ นายเป็นอะไรไหม ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรแค่ภาพบางอย่างวูบเข้ามาปักษาตอบ ทั้งคู่พบหนังสือโบราณหลายเล่มในห้องลับ นี่มันหนังสือโบราณที่หายไปราตรีพูด แต่ทำไมถึงอยู่ที่นี่ปักษาสงสัย ระวังเสียงวิญญาณดังขึ้น ชั้นหนังสือใหญ่ล้มลงมาปักษารีบดึงราตรีหลบ เจ็บไหมเจ๊ปักษาถาม ไม่เป็นไรแต่นายเลือดออกราตรีชี้ที่แขนของปักษา แค่รอยขีดข่วนเองไม่ต้องห่วงปักษายิ้ม วิญญาณบรรณารักษ์ปรากฏตัวขึ้น ขอโทษที่ทำร้ายพวกเจ้าแต่ข้าต้องปกป้องความลับของที่นี่วิญญาณพูด พวกเราแค่อยากช่วยราตรีบอก ถ้างั้นช่วยข้าตามหาหนังสือที่ถูกขโมยไปมันเป็นกุญแจสำคัญวิญญาณขอร้อง พวกเราจะช่วยแต่ต้องสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครอีกปักษาต่อรอง ข้าสัญญาวิญญาณตอบ หลังจากวิญญาณหายไป เจ๊ครับข้าว่าคดีนี้น่าสนใจปักษายิ้ม แต่นายบาดเจ็บนะราตรีทำหน้าเป็นห่วง ไม่เป็นไรแผลแค่นี้ไม่ตายหรอกแต่เจ๊ต้องเลี้ยงข้าวแพงๆหน่อยนะปักษาแกล้งพูด ไอเด็กบ้าราตรียิ้ม ทั้งคู่เดินออกจากห้องสมุดโดยไม่รู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ใหญ่กว่าที่คิด ที่ห้องสมุดช่วงเย็น เจ๊ครับวันนี้มีอะไรให้ช่วยอีกล่ะปักษาถาม มีคนมาแจ้งว่าได้ยินเสียงกระซิบจากหนังสือเล่มหนึ่งราตรีตอบ แล้วเขาเป็นยังไงบ้างปักษาถาม คุณมินเธอเป็นนักแปลอิสระเธอบอกว่า หลังจากได้ยินเสียงนั้นเธอก็ทำตามคำสั่ง โดยไม่รู้ตัวราตรีอธิบาย หือแปลกดีนักปักษาพูด นี่ไงหนังสือเล่มนั้นราตรีชี้ไปที่ชั้นหนังสือ เดี๋ยวข้าลองดูปักษาเอื้อมมือไปหยิบ ระวังราตรีร้องเตือน หนังสือร่วงลงมาแต่ปักษาคว้าไว้ทัน โอ้โหข้าเห็นอะไรบางอย่างตอนสัมผัสหนังสือปักษาพูด เห็นอะไรหรือราตรีถามอย่างสนใจ เหมือนมีคนกำลังท่องคาถาแล้วก็มีแสงสีแดงด้วยปักษาเล่า ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของราตรีก็ดังขึ้น ค่ะคุณมินเกิดอะไรขึ้นคะราตรีรับโทรศัพท์ ช่วยด้วยฉันหยุดตัวเองไม่ได้ฉันกำลังจัดเสียงในโทรศัพท์ขาดหาย แย่แล้วเราต้องรีบไปที่บ้านคุณมินราตรีบอก ที่บ้านของคุณมิน คุณมินคะอยู่ไหมคะราตรีเคาะประตู ประตูเปิดออกคุณมินยืนอยู่มือถือกระดาษแผ่นหนึ่ง อย่าเข้ามานะฉันควบคุมตัวเองไม่ได้คุณมินพูดเสียงสั่น เจ๊ระวังปักษาดึงราตรีถอยหลัง คุณมินทรุดลงราตรีรีบเข้าไปประคอง ร่างของราตรีสั่นเทา วิญญาณเริ่มเข้าทรง ต้องทำพิธีต้องทำพิธีเสียงของราตรีเปลี่ยนไป ปักษารีบคว้ามือราตรีภาพความทรงจำปรากฏขึ้น นี่มันพิธีกรรมโบราณปักษาพูด ใช่ต้องทำพิธีถวายเลือดราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ ไม่อย่าทำแบบนั้นเจราตรีสู้นะปักษาตะโกน ราตรีสะบัดตัววิญญาณหลุดออกไป เฮ้อขอบใจนักราตรีหอก คุณมินค่อยๆลืมตา เกิดอะไรขึ้นฉันจำอะไรไม่ได้เลยคุณมินถาม เล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ต้นปักษาถาม ฉันกำลังแปลหนังสือโบราณแล้วได้ยินเสียงกระซิบบอกให้ทำพิธีบางอย่างคุณมินเล่า แล้วหนังสือที่แปลอยู่ล่ะคะราตรีถาม อยู่นี่คุณมินชี้ไปที่โต๊ะทำงาน ปักษาเดินไปหยิบหนังสือ แปลกหน้าที่เธอกำลังแปลมันว่างเปล่าปักษาพูด ไม่จริงเมื่อกี้ยังมีตัวอักษรอยู่เลยคุณมินอุทาน ราตรีเดินมาดู นี่มันต้นฉบับที่หายไปจากห้องสมุดราตรีพูด คุณได้หนังสือนี้มาจากไหนครับปักษาถาม มีคนส่งมาให้ทางไปรษณีย์บอกว่าอยากให้ช่วยแปลคุณมินตอบ ขอยืมหนังสือไว้ก่อนนะคะราตรีขอ เอาไปเลยฉันไม่อยากยุ่งกับมันอีกแล้วคุณมินบอก หลังออกจากบ้านคุณมิน เจ๊คิดเหมือนข้าไหมว่ามันแปลกๆปักษาถาม ใช่ทำไมถึงมีคนส่งหนังสือนี้มาให้แปลนะราตรีครุ่นคิด แถมยังเป็นหนังสือที่หายไปจากห้องสมุดด้วยปักษาเสริม เดี๋ยวฉันลองค้นข้อมูลในห้องสมุดดูก่อนราตรีบอก งั้นข้าจะไปหาลุงดำก่อนดูถ้าจะต้องขอเครื่องรางมาใช้แล้วปักษาพูด ระวังตัวด้วยนะราตรีกำชับ เจ๊ก็เหมือนกันอย่าหมกตัวอ่านหนังสือจนดึกหลักปักษาแกล้งบ่น บ้าไปได้แล้วราตรียิ้ม ทั้งคู่แยกย้ายโดยไม่รู้ว่าเบื้องหลังของหนังสือเล่มนี้ซ่อนความลับที่น่ากลัวกว่าที่คิด ที่ห้องสมุดช่วงกลางดึก เจ๊ครับกลับบ้านได้แล้วมั้งปักษาเดินเข้ามาในห้องสมุด เดี๋ยวก่อนฉันกำลังจะพบอะไรบางอย่างราตรีพูดพลางพลิกหน้าหนังสือ นี่มันตีสองแล้วนะปักษาบ่น เจอแล้วบันทึกโบราณที่เกี่ยวกับห้องสมุดนี้ราตรีอุทาน ทันใดนั้นไฟในห้องสมุดก็ดับลง เจ๊อยู่ไหนปักษาตะโกน ฉันอยู่ตรงนี้ ราตรีตอบ อย่าขยับนะข้าจะไปหาปักษาพูด เสียงหนังสือร่วงลงพื้นดังขึ้น โอ๊ยราตรีร้อง เจ๊เป็นอะไรไหมปักษาวิ่งไปตามเสียง ฉันสะดุดหนังสือล้มแต่บันทึกหายไปแล้วราตรีตอบ ไฟกลับมาปักษาเห็นราตรีนั่งอยู่กับพื้น เจ็บตรงไหนไหมปักษาถามพลางช่วยพยุงราตรีลุกขึ้น แค่ทะลอกนิดหน่อยแต่บันทึกมันหายไปราตรีตอบ ทั้งคู่มองไปรอบๆเจ๊ดูนั่นสิปักษาชี้ไปที่รอยเท้าฝุ่น มีคนแอบเข้ามาราตรีพูด ไปตามรอยกันปักษาชวน รอยเท้านำพวกเขาไปที่ห้องเก็บของเก่า ระวังนะเจ๊ปักษากระซิบ ราตรีพยักหน้า โครมหรือเสียงของตกดังมาจากด้านใน มีคนอยู่ข้างในราตรีกระซิบ ข้าจะเข้าไปดูปักษาบอก ฉันไปด้วยราตรีจับแขนปักษา ทั้งคู่ค่อยๆเปิดประตู คุณป้าทำความสะอาดยืนตกใจอยู่ในห้อง ขัดขอโทษขัดหนูแค่มาเก็บของคุณป้าพูดเสียงสั่น ป้าเห็นใครวิ่งเข้ามาในนี้ไหมครับปักษาถาม ไม่เห็นค่ะแต่ตอนทำความสะอาดหนูเจอบันทึกเล่มนี้คุณป้าชูบันทึกขึ้น นั่นแหละที่พวกเรากำลังตามหาราตรีพูด คุณป้าส่งบันทึกให้แต่จู่ๆร่างของคุณป้าก็สั่น ระวังปักษาดึงราตรีถอยหลัง ต้องปกป้องต้องปกป้องความลับเสียงของคุณป้าเปลี่ยนไป เจ๊พร้อมนะปักษากระซิบ พร้อมราตรีตอบ วิญญาณออกจากร่างคุณป้าเข้าสู่ร่างราตรี อย่าอ่านบันทึกนั้นมันอันตรายราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ ปักษารีบจับมือราตรี ข้าเห็นแล้วบันทึกนี้เก็บความลับเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณปักษาพูด ใช่และมันจะทำให้วิญญาณร้ายถูกปลดปล่อย ราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ แต่พวกเราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อหยุดมันปักษาบอก วิญญาณออกจากร่างราตรี โอยปวดหัวจังราตรีครางเบาๆ พักก่อนไหมปักษาถามอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรเราต้องอ่านบันทึกนี้ให้ได้ราตรียืนยัน คุณป้าฟื้นขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นคะคุณป้าถามงงๆไม่มีอะไรครับป้าพักผ่อนเถิดปักษาบอก ที่โต๊ะอ่านหนังสือ นี่มันบันทึกของอดีตบรรณารักษ์ราตรีพูด เขาเขียนอะไรไว้บ้างปักษาถาม เขาบอกว่ามีคนพยายามรวบรวมหนังสือต้องสาปเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างราตรีอ่าน แล้วพิธีกรรมนั้นคืออะไรปักษาถาม ตรงนี้มันขาดหายไปราตรีพลิกหน้ากระดาษ ทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านหน้าต่าง ระวังปักษาตะโกน กระดาษปลิวว่อนราตรีพยายามเก็บ หน้าสำคัญหายไปแล้วราตรีบอก ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามีใครบางคนต้องการหนังสือพวกนี้ปักษาปลอบ แต่ทำไมล่ะราตรีถาม นั่นแหละที่พวกเราต้องหาคำตอบปักษาตอบ ง่วงแล้วเหรือปักษาถามเมื่อเห็นราตรีหาว นิดหน่อยราตรียิ้ม กลับบ้านกันเถิดพรุ่งนี้ค่อยมาต่อปักษาชวน ขอบใจนะที่มาเป็นเพื่อนราตรีพูด ไม่เป็นไรข้าก็ไม่อยากให้เจ๊อยู่คนเดียวปักษายิ้ม ทั้งคู่เก็บของและเดินออกจากห้องสมุด โดยไม่ทันสังเกตเงาดำที่แอบมองอยู่ ที่ห้องสมุดช่วงพลบค่ำเจ๊แน่ใจนะว่าต้องเฝ้าทั้งคืนปักษาถามพลางกินบะหมี่ถ้วย แน่ใจสิมีคนเห็นเงาดำประหลาดตอนดึกราตรีตอบพลางจัดแว่น แถมยังมีของหายอีกคุณลุงยามบอก เฮ้อทำไมข้าถึงตกลงมาช่วยเจนะปักษาถอนหายใจ ก็เพราะฉันเลี้ยงข้าวในไงราตรียิ้ม เลี้ยงแค่ข้าวกล่องกับบะหมี่ถ้วยขี้เหนียวจริงๆเจเนี่ยปักษาแกล้งบ่น อ้าวแล้วจะเอาไงจะกลับก็กลับราตรีทำเป็นโกรธ ล้อเล่นหน้าข้าไม่ทิ้งเจ๊หรอกปักษายิ้ม เงียบนะราตรีกระซิบฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากทางห้องเก็บของเก่าปักษาพูดเบาๆทั้งคู่ค่อยๆเดินไป เจ๊หนาวไหมปักษาถาม หนาวแต่ไม่ใช่หนาวธรรมดาราตรีตอบ ต้องมีวิญญาณแถวนี้แน่ปักษาพูด เสียงหนังสือร่วงดังมาจากด้านใน พร้อมนะเจ๊ปักษากระซิบ พร้อมราตรีตอบ ปักษาเปิดประตูเห็นเงาดำเคลื่อนไหว ระวังราตรีดึงปักษาหลบ หนังสือหลายเล่มร่วงลงมา นั่นมันราตรีชี้ไปที่มุมห้อง เงานั้นกำลังพยายามเปิดตู้เก็บของปักษาพูด ทันใดนั้นร่างของราตรีก็สั่น โอ้ยราตรีครางเบาๆ เจ๊อย่าเพิ่งปักษาพยายามประคอง ต้องหยุดมันต้องหยุดพิธีกรรมเสียงของราตรีเปลี่ยนไป ปักษารีบจับมือราตรี ข้าเห็นแล้วพวกเขากำลังจะทำพิธีเรียกวิญญาณปักษาพูด ใช่และพิธีนั้นจะทำให้เกิดหายนะ ราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ เงานั้นหันมาแล้วพุ่งเข้าใส่ อย่ามายุ่งกับเจ๊ราตรีของข้านะปักษาตะโกน เงานั้นชะงักแล้วหายวับไป ราตรีฟื้นขึ้นมา เป็นไงบ้างปักษาถามอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นไรแต่หัวมึนนิดหน่อย ราตรีตอบ พักก่อนไหม ปักษาถาม ไม่ได้เราต้องดูว่ามันเอาอะไรไปไหม ราตรีลุกขึ้น เจนี่ดื้อจริงๆ ปักษาบ่น ทั้งคู่เดินไปที่ตู้เก็บของ แปลกไม่มีอะไรหายเลย ราตรีพูด หรือว่ามันหาอะไรไม่เจอปักษาสงสัย นี่ไงรอยขีดข่วนที่พื้น ราตรีชี้ เหมือนมีประตูลับปักษาพูด ทั้งคู่พยายามเปิดแต่ไม่สำเร็จ คงต้องหาวิธีเปิดมันอีกที ราตรีพูด เจ๊พักก่อนเถิดปักษาเห็นราตรีเริ่มอ่อนแรง ก็ได้ราตรียอม ทั้งคู่กลับไปนั่งที่โต๊ะ เจ๊หิวไหม ปักษาหยิบขนมออกมา นี่มันขนมที่ฉันซื้อมานี่ ราตรีทำตาโต อ้าวข้าแค่ยืมมากินก่อน ปักษายิ้มแย่ ไอเด็กบ้า ราตรียิ้ม เสียงนาฬิกาตีสี่ ง่วงแล้วเหรอปักษาถามเมื่อเห็นราตรีหาว นิดหน่อย ราตรีตอบ พิงไหล่ข้าพักก็ได้นะปักษาเสนอ ไม่เอาราตรีปฏิเสธแต่ศีรษะเริ่มเอียง ราตรีหลับไปพิงไหล่ปักษา ปักษายิ้มมองดูราตรีที่หลับสนิท บ้าจริงทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้นะปักษาพูดเบาๆ แสงรุ่งเริ่มสาดเข้ามา อรุณสวัสดิ์ปักษาพูดเมื่อราตรีลืมตาตื่น ฉันหลับไปเหรือราตรีถามงงๆ ใช่แถมยังกรนด้วยปักษาแกล้งแย่ ไม่จริงราตรีเถียงหน้าแดง ล้อเล่นเจ๊ไม่กรนหรอกแต่พูดชื่อข้าตอนหลับปักษายิ้มกวน บ้าราตรีทุบแขนปักษาเบาๆ เอ้าไปกินข้าวเช้ากันข้าเลี้ยงเองปักษาชวน จริงหรือราตรีทำตาโต แต่ต้องร้านข้าวแกงนะไม่มีเงินพาเจ๊ไปร้านหรูปักษาบอก โอเคแค่นี้ก็ดีแล้วราตรียิ้ม ทั้งคู่เดินออกจากห้องสมุดพร้อมกับแสงแดดยามเช้าแต่ยังไม่รู้ว่าประตูลับนั้น ซ่อนความลับอะไรไว้ ที่บ้านลุงดำ ลุงมีวิธีเปิดประตูลับไหมปักษาถามขณะกินข้าว เองต้องหาสิ่งที่เป็นกุญแจลุงดำตอบ กุญแจแบบไหนปักษาถาม มันไม่ใช่กุญแจธรรมดาแต่เป็นหนังสือลุงดำบอก หนังสือเป็นกุญแจได้ด้วยหรือปักษาทำหน้างง โทรศัพท์ปักษาดังขึ้น ว่าไงเจ๊มีอะไรหรือปักษารับโทรศัพท์ มาห้องสมุดเร็วฉันเจออะไรบางอย่างราตรีพูดเสียงตื่นเต้น ที่ห้องสมุด นี่ไงราตรีชี้ที่ชั้นหนังสือ หนังสือพิธีกรรมโบราณปักษาอ่านปก ลองเปิดดูสิราตรีเร่ง หน้าแรกว่างเปล่าแต่พอปักษาสัมผัสตัวอักษรก็ปรากฏขึ้น เห็นอะไรไหมราตรีถาม มีคำว่าประตูแห่งพิธีกรรมปักษาอ่าน ทันใดนั้นร่างของราตรีก็สั่น เจ๊ปักษารีบประคอง ต้องรีบก่อนที่ประตูจะถูกเปิดเสียงของราตรีเปลี่ยนไป ปักษาจับมือราตรี ข้าเห็นแล้วมีพิธีกรรมสักการะวิญญาณปักษาพูด ใช่พิธีนั้นจะเรียกวิญญาณร้ายทั้งหมด ราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ แล้วหยุดยังไงปักษาถาม ต้องใช้หนังสือสามเล่มเป็นกุญแจราตรีตอบ วิญญาณออกจากร่างราตรีทรุดลง เจ๊ไหวไหมปักษาถามอย่างเป็นห่วง ไหวแค่มึนหัวนิดหน่อย ราตรีตอบ พักก่อนไหมปักษาถาม ไม่เราต้องหาหนังสืออีกสองเล่มราตรีลุกขึ้น เจนี่ดื้อจริงๆปักษาบ่น เหมือนใครบางคนเลยราตรียิ้ม ทั้งคู่เดินไปที่ชั้นหนังสือเก่า นี่ข้าว่าเล่มนี้แปลกๆปักษาหยิบหนังสือเล่มหนึ่ง เปิดดูสิราตรีเร่ง หน้ากระดาษว่างเปล่าเหมือนเล่มแรก ลองสัมผัสดูราตรีแนะนำ ตัวอักษรปรากฏขึ้นอีกครั้ง วิญญาณแห่งราตรีปักษาอ่าน เสียงแปลกๆดังมาจากห้องเก็บของ ไปดูกันราตรีชวน ที่ห้องเก็บของ นั่นไงเล่มที่สามราตรีชี้ไปที่หนังสือบนชั้นสูง ข้าจะปีนขึ้นไปเองปักษาบอก ระวังนะราตรีกำชับ ปักษาปีนขึ้นไปแต่ชั้นวางหนังสือสั่น ระวังราตรีตะโกน ปักษาคว้าหนังสือได้แต่ชั้นวางพังลงมา นายเป็นอะไรไหม ราตรีวิ่งเข้าไปดู ไม่เป็นไรแค่เจ็บนิดหน่อย ปักษาลุกขึ้น ทำเอาฉันใจหาย ราตรีบ่น เจ๊เป็นห่วงข้าหรือปักษาแกล้งถาม บ้าราตรีเบือนหน้าหนี เอาล่ะมาดูหนังสือกันปักษาเปลี่ยนเรื่อง หนังสือเล่มที่สามมีคำว่าสามัคคีแห่งดวงวิญญาณ ราตรีอ่าน เอาหนังสือทั้งสามเล่มไปที่ประตูลับกันปักษาชวน ที่ประตูลับ วางยังไงดีราตรีถาม ลองวางเป็นสามเหลี่ยมปักษาแนะนำ ทันใดนั้นหนังสือก็เรืองแสง ประตูลับเริ่มเปิดออก เสียงกรีดร้องดังมาจากด้านใน พร้อมนะเจ๊ปักษาถาม พร้อมราตรีตอบ ไม่ว่าจะเจออะไรเราจะเจอด้วยกันปักษาพูด ราตรียิ้มจับมือปักษาแน่น ทั้งคู่ก้าวเข้าไปในความมืดโดยไม่รู้ว่าอะไรรอพวกเขาอยู่ ในห้องใต้ดินของห้องสมุด แสงสลัวจากตะเกียงโบราณส่องให้เห็นห้องพิธีกรรมเก่าแก่ เจ๊ดูนั่นสิปักษาชี้ไปที่แท่นหิน หนังสือพิธีกรรมเก่าแก่วางอยู่ราตรีพูด ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบห้อง เจ๊อยู่ข้างหลังข้านักปักษาบอก ไม่เราต้องเผชิญด้วยกันราตรีจับมือปักษา วิญญาณหลายดวงปรากฏตัวขึ้น พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่วิญญาณตนหนึ่งถาม พวกเรามาหยุดพิธีกรรมปักษาต่อ พิธีกรรมนี้จะช่วยให้พวกเราเป็นอิสระวิญญาณอีกดวงพูด แต่มันจะปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายด้วยราตรีเถียง ร่างของราตรีเริ่มสั่น ไม่อย่าเพิ่งปักษาพยายามประคอง ต้องบอกความจริงเสียงของราตรีเปลี่ยนไปข้าเห็นแล้วหนังสือเหล่านี้ถูกสาปไว้ปักษาพูดหลังจับมือราตรี ใช่มันเป็นกับดักราตรีพูดด้วยเสียงของวิญญาณ ถ้าทำพิธีสำเร็จวิญญาณร้ายจะถูกปลดปล่อยปักษาพูดต่อ เสียงหัวเราะดังก้องห้อง สายเกินไปแล้วพิธีกรรมเริ่มแล้วเสียงลึกลับดังขึ้น หนังสือบนแท่นเริ่มเรืองแสง ต้องทำลายหนังสือราตรีพูดเสียงสั่น แต่วิธีไหนหลักปักษาถาม ลุงดำก้าวเข้ามาในห้อง ใช้เครื่องรางนี่ลุงดำโยนเครื่องรางให้ปักษา ลุงทำไมมาอยู่ที่นี่ปักษาถามอย่างแปลกใจ ข้ารู้ว่าพวกเอ็งต้องการความช่วยเหลือ ลุงดำตอบ วิญญาณร้ายเริ่มปรากฏตัว เจ๊พร้อมนะปักษาถาม พร้อมราตรีตอบ ทั้งคู่วิ่งไปที่แท่นหินปักษาใช้เครื่องราง หยาดวิญญาณร้ายตะโกน สายเกินไปแล้วปักษาวางเครื่องรางบนหนังสือ แสงสว่างวาบขึ้นวิญญาณร้ายหายไป เราทำได้แล้ว ราตรียิ้ม วิญญาณดวงอื่นๆ เริ่มสงบลง ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยพวกเราวิญญาณตนหนึ่งพูด พวกเราถูกหลอกให้ทำพิธีนี้อีกดวงเสริม วิญญาณทั้งหมดค่อยๆจางหายไปพร้อมกับรอยยิ้ม ห้องสมุดกลับมาสงบอีกครั้ง เอ็งทำได้ดีมากลุงดำชม ขอบคุณลุงนะที่มาช่วยปักษาพูด ไม่เป็นไรแค่อย่าลืมกินข้าวตรงเวลาละลุงดำยิ้ม ลุงดำเดินออกไป ทิ้งปักษากับราตรีไว้ เจ๊เป็นไงบ้างปักษาถามอย่างเป็นห่วง ฉันไม่เป็นไรแค่เหนื่อยนิดหน่อย ราตรีตอบ งั้นไปกินข้าวกันข้าเลี้ยงเองปักษาชวน นายมีเงินเหรือราตรีแกล้งถาม ก็พอมีเก็บไว้บ้างสำหรับคนพิเศษปักษาพูดเบาๆ อะไรนะราตรีถามอย่างแกล้งไม่ได้ยิน เออไม่มีอะไรไปกินข้าวกันเถอะปักษารีบเปลี่ยนเรื่อง ขอแวะห้องสมุดก่อนได้ไหม ราตรีถาม อีกแล้วเหรอเจ๊ปักษาถอนหายใจ แป๊บเดียว ราตรียิ้ม เฮ้อไปก็ไปปักษายิ้มตอบ ทั้งคู่เดินขึ้นบันไดออกจากห้องใต้ดิน ที่ห้องสมุด เจ๊จะอ่านอะไรอีกหลักปักษาถาม ฉันแค่อยากบอกว่าราตรีหยุดพูด บอกอะไรปักษาถามอย่างสงสัย ขอบคุณนะที่คอยอยู่เป็นเพื่อนฉัน ราตรีพูดเบาๆ เจนี่พูดอะไรเศร้าๆปักษาแกล้งแย่ จริงๆนะราตรียิ้ม งั้นเจ๊ต้องสัญญาว่าจะไม่ทิ้งข้าไปไหนปักษาพูด สัญญาราตรีตอบ แสงแดดยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง ที่ห้องสมุดแห่งนี้จะยังมีปริศนารออยู่อีกมากมาย แต่ตราบใดที่มีกันและกันทุกปริศนาก็จะถูกไขได้ในที่สุด